สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะกับผม
เรชโชว์
Beam Saranyoo และ
โยธินรุ่งเจริญครับพี่บี
แน่นอนนะครับกับรายการ Race Show ของเรานะฮะคุณผู้ชมสามารถดูได้นะฮะไม่ใช่ช่อง
ครับ
72 แล้วแต่เป็นช่อง 118 นะคุณผู้ชมต้องติดตามนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเปลี่ยนช่องนึกว่ารายการเราเจ๊ง
กับ69 ครับ ใช่ครับเจ๊ง
นะครับจริงยังอยู่ไหมฮะ
<laughs> เจ๊ง
ยังอยู่ไม่ใช่
<laughs> ยังอยู่รายการเราดี
อ๋อ วันนี้เราสองคนนะฮะคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมมา
เรตติ้งกระฉูด ครับ
ในวันศุกร์แบบนี้เนี่ยกระแสรถยนต์จดประกอบเนี่ยเยอะมาก
ยิงปืนเหรอยิงปืนเหรอ
คุณอย่างนอกเรื่องเนี่ยป่ะกล้องมันไม่เห็นปืน
ยิงปืนป่ะ ตะกี้ผ่านมาเห็นแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมตกใจปืนจริงไหม
โอ้ย ก็ปืนสะสม
ปืนสะสมโอเคมีทะเบียนนะ
นะฮะ มีครับ
ไม่ใช่จดประกอบนะ
แล้วคุณจะพูดเพื่ออะไรเดี๋ยวผมยิงคุณกลางบ้านเลยนะ
จดประกอบจดพี่จะเข้าเรื่องจดประกอบ
จดประกอบทำไมฮะตอนนี้
ช่วงนี้ฮอตฮอต
ฮอตว่า
นะครับตั้งแต่รถไฟไหม้ <laughs> เดือดร้อนกันหมด
ครับผม
นะครับแต่ถ้าคนถูกต้องก็ไม่ต้องกลัว
จริงๆแล้วเอาทะเบียนเราเล่มตัวจริงหรือว่าสำเนาก็ได้
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่เขาดูก็คงไม่มีปัญหาละ
เฮ้ยครับ
ที่สนามเทพนครของเราเนี่ยนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมครับนอกจากเราแข่งรถและแข่งกระบะแล้วนะฮะแข่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือแว้นแล้วเนี่ยนะฮะเรายังมีจักรยานด้วย
ที่ วิ่งกันแบบ แข่ง ใช่แล้วทีมชาติปีนี้แชมป์ที่ได้ไปแล้วได้รางวัลไปเยอะมากคือทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เหมือนกับ
แล้วเป็นตำรวจด้วย
ใช่ใช่ก็อย่างเหมือนนักฟุตบอลนะครับที่เห็นมืออาชีพเนี่ยอยู่โอสถสภาคือพวกนี้ไม่ต้องทำงานนะ
สโมสรตำรวจ
ก็เล่นบอลอย่างเดียวพวกนี้ก็ปั่นจักรยานอย่างเดียว
ดีนะครับดีนะฮะตำรวจ
อิจฉาใช่ไหมอิจฉาครับ
ฮะรวมถึงวันนี้เราจะมีอีกหนึ่งช่วงพาไป on tour ที่อุบลราชธานีนะครับดูว่าที่อุบลเนี่ยมีรถซุปเปอร์คาร์อะไรบ้าง
ใช่ครับไปดู ครับ ไปดูบรรยากาศของชิวๆบ้านๆที่อุบลก็พูดง่ายๆก็คือทางอีสานเขาไม่ธรรมดาเขาก็รวมตัวรถสปอร์ตของเขากลุ่มของเขา แล้วก็อย่างที่บอกว่าทางเราก็ส่งทีมไปภาคใต้ก็ได้นะเดี๋ยวเราส่งทีมไปถ้าใครมีเหนือก็ได้เหนือนี่อยากไปมากเลย
นะฮะและแน่นอนนะครับอีกหนึ่งช่วงเราจะทดสอบขับ Lamborghini นะครับวันนี้เป็น Murcielago นะครับ40 ปี Limited Edition
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะทดสอบกันนะครับว่าBody Design หรือความ Limited เครื่องยนต์เนี่ยเท่าไหร่นะ
รถคันนี้ใช่ไหมที่โดนจับ
ใช่ไม่ฮะ Lamborghini เหรออย่าเรียกว่าโดนจับโดนตรวจคุณเนี่ยพูดออกรายการนี้คนอื่นเขาเสียหายคุณรู้เปล่าอย่างนี้คุณโดนฮัมเมอร์บ้างไหมเฟอร์รารี่คุณบ้างไหมเอาไหม
<laughs> ที่โดนตรวจ เรา เหรอ จ้ะดี
ผมเป็นดารานะครับคุณพูดอะไรเดี๋ยวผมจะซวยหมดนะฮะ
โอ้โห จ้ะ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามเดี๋ยววันนี้ดูรายการ1ชั่วโมงเต็มกับรายการ Race Show ก่อนครับ
ครับครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงกับรายการนะฮะ Race Show ครับเป็นช่วงสกู๊ปของลูกค้าเราอย่างคุณโต้งพรหมนิมิตนะฮะสวัสดีโต้งครับ
ครับสวัสดีครับ
สกู๊ปทุกอาทิตย์เลยเบื่อไหม
โอ้ยไม่เบื่อ
ลูกค้าเยอะเปล่า
โอ้เนี่ยดูสิฮะเนี่ย
happy มากต้องขอบคุณคุณผู้ลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะแล้วที่ชมรายการ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
Race Show ด้วยนะฮะพี่โต้งมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าไหม
ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะอุตส่าห์ไว้ใจผมหน้าก็โจร นะไว้ใจได้ฮะไม่ขี้โกงครับ
แน่นอนคุณผู้ชมนะฮะเราซ่อมล้อได้ทุกรูปแบบแล้ววันนี้เป็นเคสของ
อันนี้เด็กๆเลย
ล้อสแตมฟอร์ดนะฮะ
ครับ
อันนี้เบียดฟุตบาทมาอยู่ที่
ไปอร่อยเหาะมากับฟุตบาทมาอันนี้ง่ายๆเด็กๆเลย
นะครับ เป็นการเบียดฟุตบาทนะอันนี้เราซ่อมง่ายๆแบบที่เราเคยทำคือ
CNC เจาะเดียวจบ
โต๊ะเดียวจบใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ผมว่าชั่วโมงเดียว
เอาจริงๆชั่วโมงนึงนี่บอกเผื่อ
อันนี้ชั่วโมงเดียว
นึกวันนี้นี่คือบอกเผื่อแล้วจริงๆทำจริงๆก็ประมาณ20นาที
เพื่อแล้ว ใช่ฮะใช่ใช่
นะฮะคือเร็วมากคุณผู้ชม one stop service
ครับ
มาจอดกินก๋วยเตี๋ยว2ชาม
ก็
กาแฟแก้วหนึ่งกลับบ้านได้นะฮะราคาเท่าไหร่ครับซ่อม
ครับ ครับ อันนี้500ฮะ
500 บาทเท่านั้น
เสนอลูกค้าไป500นี่ฮะสดๆเลย
รู้ถูกมากเลยนะ
ครับ
แล้วล้อจะเงาหมดเลยขอบข้าง
เงากริก
เหมือนล้อใหม่
เหมือนล้อใหม่เลยครับ
เบอร์เขาจะถอดอีก3ล้อทำด้วย
นั่นนะฮะ
นะฮะคุณผู้ชมสามารถรับบริการแบบนี้ได้เดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าทำออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรกับเครื่อง CNC ของพี่โต้งที่คุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
เครื่องราคาเท่าไหร่นะ
ก็7 บาทฮะ
7 ล้าน
ครับผม
เครื่อง 7 ล้านนะฮะทำให้คุณผู้ชมแต่ว่าเป๊ะจริงๆผมการันตีเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ดูว่าสภาพของมันเป็นอย่างไรครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเวลาผ่านไปเพียงแค่20 นาทีเท่านั้นนะฮะล้อเขาออกมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ที่เป็นขี้กากเป็นรอยอะไรที่ขูดนะฮะตอนนี้มิดเทียบทุกอย่างดูดิ
ครับ หายไปแล้วครับ
เก็บเลย
ครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ราคาเพียง
รูปและลื่น
500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับ
500 ครับผม
คุ้มจริงๆสนใจรับบริการโทรเบอร์อะไรครับ
081ครับ6565333 02 222 6433ครับ
โทรหาพี่โต้งผมนิมิตได้ตลอดเวลาคุณผู้ชมครับแล้วอยากจะซ่อมล้อแบบนี้สุภาพบุรุษสุภาพสตรีซ่อมได้หมดนะฮะ
ฮะ
เรียกคุณพี่โต้งด้วย
ครับ
นะครับชมช่วงต่อไปของรายการ Race Show ครับ